ขั้วครอบครัวชินวัตร
ขั้วแรก ครอบครัวชินวัตรเนี่ยตอนนี้จุดแข็งชัดเจน พออุ้งอิงไปตรึงสสไม่ให้ย้ายพรรค ย้ายขั้ว
ดีขึ้นไหมดีขึ้นหน่อยนะดีขึ้นหน่อย
ดีขึ้น แน่นขึ้นเพราะรู้ว่า ชินวัตรเอาจริงและชินวัตรทำอยู่เรื่องหนึ่งในขณะนี้ที่ไม่เคยทำมาเลย เปิดท่อครับน้ำไหลไฟสว่าง
ทางสะดวก
ทางสะดวก ปลุกกระแสในอีสานและภาคเหนือคึกคักขึ้นมาสปอตไลท์ฉายวับไปที่อุ๊งอิ๊งและทักษิณชินวัตร
ต้องยอมรับว่าจุดแข็งของพื้นที่สสเขตของเพื่อไทยยังอยู่ที่อีสานและภาคเหนือนะครับ
ดึงเสียงคนรุ่นใหม่มาสนับสนุนได้เพราะผู้เล่นแปรสภาพจากบรรดาสสรุ่นเก่ามาเป็นอุ๊งอิ๊ง and team คราวนี้มาดูจุดแข็งและจุดอ่อนของขั้วพลเอกประยุทธ์ครับ
จุดแข็งแน่นอนครับอันแรกเลยพี่โอฐานเสียงหลักของพลังประชารัฐของลุงตู่ตอนนี้นะ อยู่ที่ภาคกลาง
ภาคใต้ด้วยไหม
ภาคใต้ตอนปี62เยอะแต่ตอนนี้อาจจะตกต่ำลงบ้างภาคกทมเหมือนกัน
ครับ ต่อมา
อันที่สองแน่นอนครับพี่โอ
เป็นผู้
มีความเป็นผู้นำนะ
มีความเป็นผู้นำ
ถ้าเทียบ
แต่
จากผู้นำที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนเนี่ย ยังไม่คิดว่าเผื่อมีผู้นำคนใหม่ก็ว่าทีนึงแต่ว่าในตัวของพลเอกประยุทธ์ก็ยังมีความเป็นผู้นำอยู่
โอ้ผมว่าจุดแข็งตรงนี้มากกว่ากองทัพตำรวจข้าราชการอยู่มา8
ข้อ3เนี่ย
ปีย้ายกันละเนระนาด
8 ปีต้องบอก
และสร้างคนมาตลอด
ว่า8 ปีรวมราชการตั้งแต่ระดับ C3 C4 C5 C6 C7 C8 ถึง C11 เนี่ย ถูกวางรากฐานมาปึ๊ก กองทัพตำรวจนี่ปึ๊ก
C8 ขึ้นเป็นปลัดกันหมดแล้ว เห็นไหม8 ปีเนี่ย
ก็มาจาก8 ปีนี้ใช่ไหม
ใช่ ต่อมาจัดการโควิดได้ดี
อันนี้ต้องยอมรับว่า
อันนี้ต้องยอมรับพรรคร่วมรัฐบาลที่ร่วมนาวากันมาประกาศชัดครับ ขอสลายขั้วครับ
ก็เท่ากับว่าไม่ว่าเลือกตั้งจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ไม่มีการจับหรือว่าจัดตั้งรัฐบาลล่วงหน้าฮะ
ครับ
ในหลายครั้งของการเลือกตั้งก่อนเลือกตั้งก็มักมีพรรคการเมืองเขาจับมือกันหลวมๆหรือว่าบางพรรคก็จับมือกันแน่นๆแต่ถึงวันนี้เราไม่รู้ว่าการเลือกตั้งของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยจะยุบสภาเมื่อไหร่แต่ชัดเจนว่าพรรคหลักๆที่ร่วมรัฐบาลอย่างพรรคภูมิใจไทยพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยบอกชัดเจน
ว่า
ไม่มีการจับมือตั้งรัฐบาลล่วงหน้าแน่นอนครับ
แสดงว่าการจับขั้วทางการเมืองตอนนี้ เปิดกว้าง และการจัดการแบบนี้บอกเราเรื่องหนึ่งครับ
ครับ
เป็นการเปิดประตู สำหรับการจับขั้วทางการเมืองกันล่วงหน้าได้แล้ว
ครับ
และปัจจัยเหล่านี้นะครับมีผลต่อชะตากรรมของใครรู้ไหมพี่วี ลุงตู่ครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ลุงตู่
เพราะดูตอนนี้ขั้วของลุงตู่ที่เป็นพรรคหลักๆที่เคยนั่นก็ไม่ได้อยู่แล้วนะ
ไหนอยู่ไหนขั้วลุงตู่มีใครบ้างตอนนี้
ตอนนี้เราแบ่งมา3ขั้วแล้วกัน ขั้วคุณทักษิณขั้วพลเอกประยุทธ์แล้วก็ขั้วกลางๆแทงกักอยู่ยังไม่เลือกใครเนี่ยณวันนี้นะณวันนี้นะ
ไหนขั้วพลเอกประยุทธ์สิ
พรรคใหม่ที่กำลังรวมตัวนี้รวมไทยสร้างชาติหรือว่าจะเป็นไทยสร้างสรรค์ไทยชนะอันนี้อยู่ลุงตู่แน่นอน
อันนี้บอกได้เลย
อยู่ลุงตู่
ตอนนี้ยังลมๆแล้งๆ
พรรคใหม่พลเอกประยุทธ์อยู่ลุงตู่แน่นอน
ครับ
พรรครวมพลังประชาชาติไทยของลุงกำนัน
อ๋ออันนี้แน่นอน
อันนี้อยู่พรรคพลังท้องถิ่นไทยของไอ้คุณ
คุณชัด
ชัดอันนี้อยู่แน่นอน
โอ้แสดงว่าขั้วลุงตู่ตอนนี้
อยู่แค่นี้แหละ
เล็กน้อย เบบี แต่ขั้วของคุณทักษิณชินวัตรมาดูขั้วคุณทักษิณ
เพื่อไทยจริง
เพื่อไทยก้าวไกลเสรีรวมไทยแน่นหนาแต่ถึงเวลาอาจจะต้องแตกคอกับก้าวไกล
ก้าวไกลอาจต้องอยู่ตรงนี้นะผมเชื่อว่าถ้าคุณทักษิณจะตั้งรัฐบาลเนี่ย ไม่กล้าที่จะเลือกก้าวไกล
ไอ้นี้ก็เรียกฝ่ายประชาธิปไตยก่อน
ไม่กล้าเลือกก้าวไกลผมมั่นใจว่าพรรคแรกที่คุณทักษิณเนี่ยจะไม่เลือกก่อนเนี่ยคือก้าวไกล
เอ้าไม่ใช่ภูมิใจไทยหรือ
ไอ้นั้นท้ายๆ
<laughs> เอ้าแล้วพรรคที่แทงกักล่ะ
พลังประชารัฐชัดไหมหัวหน้าพรรคพูดชัดไหม
เฮ้ยเขาบอกว่านี่พลังประชารัฐ ลุงป้อมอยู่ไหนลุงตู่อยู่นั่น
เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน พรรคเศรษฐกิจไทยของผู้กอง
โอ้อันนี้แน่นอนเลยครับ
บิ๊กน้อยอยู่ไหนยังกักกักอยู่
แทงกัก
ผมว่าไอเนี้ยสองพรรคเนี้ยผมว่าหนักไปทางนู้นนะถ้าเลือกตั้งครั้งหน้าหนักไปทางนู้นนะเศรษฐกิจไทยหนักทางนู้นแน่นอน
พี่วีกำลังบอกว่านี่ถ้าเกมการเลือกตั้งใหม่
ครับ
นะฮะผลการเลือกตั้งเป็นอย่างไรไม่รู้แต่รู้ได้ว่าลมเปลี่ยนทิศ
ลมเปลี่ยนทิศ
พลังประชารัฐจะไม่เหมือนเดิมเศรษฐกิจไทยจะไม่ใช่เป็นแบบนี้อีกต่อไป
เดี๋ยวไปดูครับมีพรรคอื่นอีกครับที่อยู่กักกักกลางๆอยู่พรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยยังอยู่พร้อมที่จะรวมได้หมด
อ่าฮะ
แต่ว่าถ้าน้ำหนักตอนนี้อยู่ทางนี้แต่ว่าเขารวมได้หมด
อืม
พรรคเพื่อชาตินี้ก็เช่นกัน
อืม
พรรคประชาชาติก็เช่นกันภูมิใจไทยยิ่งชัดบอกแล้วไม่มีดีลล่วงหน้า
ครับ
พร้อมที่จะไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าคุณทักษิณจะเลือกภูมิใจไทยไหมตรงนั้นมากกว่าประชาธิปัตย์ก็ชัดเจนแล้วเมื่อกี้
การเมืองนะครับพรรคการเมืองในระบบการเลือกตั้ง อยู่เรื่องเดียว ลงเลือกตั้งและให้ประชาชนเลือกเพื่อเข้าไปช่วงชิงอำนาจในการบริหารจัดการประเทศครับ เพราะฉะนั้นอย่าแปลกใจพรรคแทงกักมันจะเยอะ
อ่ะมาดูสองขั้วจุดอ่อนจุดแข็งของสองขั้วเป็นไงบ้างเอาขั้วแรกก่อนครับพี่โอ ขั้วครอบครัวชินวัตร
ขั้วแรก ครอบครัวชินวัตรเนี่ยตอนนี้จุดแข็งชัดเจน พออุ้งอิงไปตรึงสสไม่ให้ย้ายพรรค ย้ายขั้ว
ดีขึ้นไหมดีขึ้นหน่อยนะดีขึ้นหน่อย
ดีขึ้น แน่นขึ้นเพราะรู้ว่า ชินวัตรเอาจริงและชินวัตรทำอยู่เรื่องหนึ่งในขณะนี้ที่ไม่เคยทำมาเลย เปิดท่อครับน้ำไหลไฟสว่าง
ทางสะดวก
ทางสะดวก ปลุกกระแสในอีสานและภาคเหนือคึกคักขึ้นมาสปอตไลท์ฉายวับไปที่อุ๊งอิงและทักษิณชินวัตร
ต้องยอมรับว่าจุดแข็งของพื้นที่สสเขตของเพื่อไทยยังอยู่ที่อีสานและภาคเหนือนะครับ
ดึงเสียงคนรุ่นใหม่มาสนับสนุนได้เพราะผู้เล่นแปรสภาพจากบรรดาสสรุ่นเก่ามาเป็นอุ๊งอิง and team นี่จุดอ่อนละ
จุดอ่อนเนี่ยพื้นที่กทมยังเป็นจุดอ่อนของเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งนี้นะฮะ เพราะกระแสตัวนี้จะตีกลับได้ยิ่งตอนนี้เรื่องไอ้ขนาดไอ้ผู้ว่าเขายังไม่กล้าที่จะใช้ในนามพรรคเลย
ใช่ใช่
เจาะพื้นที่ภาคกลางยากขึ้นพื้นที่ภาคกลางเป็นพื้นที่ของพลังประชารัฐในตอนนี้คิดว่านะ
ครับ
ปิดประตูพื้นที่ภาคใต้
อ๋อใช่เขายังจำได้โจรกระจอกอ่ะ
ใช่ ใช่พื้นที่3จังหวัดยิ่งพื้นที่3จังหวัดเนี่ยยิ่งหนักนะ
ใช่ คราวนี้มาดูจุดแข็งและจุดอ่อนของขั้วพลเอกประยุทธ์ครับ
จุดแข็งแน่นอนครับอันแรกเลยพี่โอฐานเสียงหลักของพลังประชารัฐของลุงตู่ตอนนี้นะ อยู่ที่ภาคกลาง
ภาคใต้ด้วยไหม
ภาคใต้ตอนปี62เยอะแต่ตอนนี้อาจจะตกต่ำลงบ้างภาคกทมเหมือนกัน
ครับ ต่อมา
อันที่สองแน่นอนครับพี่โอ
เป็นผู้
มีความเป็นผู้นำนะ
มีความเป็นผู้นำ
ถ้าเทียบ
แต่
จากผู้นำที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนเนี่ย ยังไม่คิดว่าเผื่อมีผู้นำคนใหม่ก็ว่าทีนึงแต่ว่าในตัวของพลเอกประยุทธ์ก็ยังมีความเป็นผู้นำอยู่
โอ้ผมว่าจุดแข็งตรงนี้มากกว่า
ข้อ3เนี่ย
กองทัพตำรวจข้าราชการอยู่มา8 ปีย้ายกันละเนระนาด
8 ปีต้องบอก
และสร้างคนมาตลอด
ว่า8 ปีรวมราชการตั้งแต่ระดับ C3 C4 C5 C6 C7 C8 ถึง C11 เนี่ย ถูกวางรากฐานมาปึ๊ก กองทัพตำรวจนี่ปึ๊ก
นี่ C8 อ่ะขึ้นเป็นประหลัดกันหมดแล้ว เห็นไหม8 ปีเนี่ย
ก็มาจาก8 ปีนี้ใช่ไหม
ใช่ ต่อมาจัดการโควิดได้ดี
อันนี้ต้องยอมรับว่า
อันนี้ต้องยอมรับ ผลงานของรัฐบาลครับและสงบจบที่ลุงครับ
และมาตรการมีการออกมาต่อเนื่องโดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยยอมทุ่ม 80,000 กว่าล้านเนี่ยดูแลอีก40 ล้านคน
แต่จุดอ่อนตอนนี้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ต้องบอกว่ากำลังอยู่ในช่วง หัวทิ่ม
ครับ
ทิ้งดิ่งครับความนิยมในหมู่ประชาชนกับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ถึงตอนนี้ต้องบอกว่าตกต่ำมากๆรัฐบาลไม่สามารถเซตนโยบายเพื่อแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจและวิถีชีวิตของผู้คนได้เลย
จุดอ่อนหลักเนี่ยต้องบอกว่าอยู่มา8 ปีดำรงตำแหน่งมา8 ปี แน่นอนครับประชาชนต้องการเปลี่ยนแปลง
ครับ
นี่ชัดเจนอยู่นานเนี่ยไม่ใช่ดีนะก็ไม่ดีก็อยากเปลี่ยนแปลงอันที่สองเนี่ยต้องบอกว่า3 ป.เนี่ยไม่ได้กลมเกลียวแบบเหมือนตอนปี 62นะหรือว่าตอนที่หลังรัฐประหารนะเพราะ
ถูกต้อง ครับ
ถือว่าเป็นจุดอ่อนเป็นทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนนะครับคะแนนนิยมตกต่ำกระแสกทมไม่ดีเลยเนี่ยต้องบอกแบบนี้
ร้ายกว่านั้นที่เป็นจุดอ่อนมากที่สุด
ครับ
คือรัฐบาลพลเอกประยุทธ์และสภาในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ เป็นสภาที่เข้าไปสู่วงจรอุบาททางการเมืองครับ
ครับ
อำนาจอธิปไตยของประชาชนที่มอบให้นั้นกลายเป็นเครื่องมือในการหากล้วยมาบริโภคครับ